สัปดาห์ดวงD
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเมาส์มอยเรื่องสัปดาห์ดวงD กันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 13 สิงหาคม ไม่ว่าเรื่องการงาน การเงินหรือความรักก็ตาม ที่กำลังมีปัญหาหรือกำลังรอคำตอบที่ชัดเจน แก้วมีคำตอบให้คุณค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะมีอะไรบ้าง เริ่มที่วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ได้ไพ่พระวิษณุกรรมนะคะ ในเรื่องการงานอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคง มีโอกาสจะต้องสร้างเนื้อสร้างตัวจากการทำงานโปรเจกต์ใหญ่ๆที่กำลังได้รับมอบหมายทำให้เต็มที่เดี๋ยวดีเอง ส่วนใครที่จะโยกย้ายงาน แก้วบอกเลยนะคะว่างานที่จะได้ใหม่เนี่ยจะอยู่ค่อนข้างนานกว่าที่เดิม และโอกาสประสบความสำเร็จสูง แต่ก็เหนื่อย ต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อแรงงานและความเครียดนะคะ ในส่วนเรื่องการเงินไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ถ้าใครอยากจะกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาต่อเติมบ้าน ซื้อบ้านหรือซ่อมแซมบ้านทำไปเลยได้แน่นอน แต่ถ้านอกเหนือจากนี้อย่างเช่นกู้เงินมาเพื่อใช้หนี้เก่าอาจจะยากนิดนึง ส่วนเรื่องความรักอยู่ในเกณฑ์ชิลๆไม่มีอะไรค่ะ วันอังคารได้ไพ่เทพจันทร์นะคะ ในการทำงานของคุณในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งจิตใจบ้าง มีเรื่องอ่อนไหว มีความเครียดสูง แต่ผ่านไปได้ ขอเพียงแค่คุณมีสติอย่าน้อยใจ แยกให้ออกระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว ทุกอย่างจะดีขึ้น ในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์จ่ายเงินค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเกินตัว ฉะนั้นต้องวางแผนการเงินให้ดีๆ จะได้ไม่มีปัญหานะคะ และความรักอยู่ในเกณฑ์พ่อแง่แม่งอน งอนกันวันละนิดจิตแจ่มใส แต่ไม่ถึงขั้นเลิกลา แต่ต้องเลิกนิสัยการประชดประชันนะคะ ไม่อย่างนั้นมันมีโอกาสที่จะทำให้เป็นดราม่าสะสมกับแฟนได้ อาจจะเลิกกันได้ก็เพราะเรื่องประชดประชันนี่แหละ วันพุธค่ะ ได้ไพ่เทพพฤหัสในเรื่องการทำงานช้าๆ slow slow ตามงานใครไม่ได้ นี่คือคอนเซปต์ของสัปดาห์นี้ อาจจะมีความกังวลบ้าง แต่จำเอาไว้นะคะ คุณผ่านได้แน่นอน ไม่ต้องกลัวมาก และในเรื่องการเงินมีเกณฑ์วางแผนจะทำอะไรลงทุนอะไรก็ทำได้ค่ะ แต่ต้องศึกษาให้ดีๆก่อน อย่าผลีผลาม เพราะมีโอกาสจะผิดพลาดได้ แต่ถ้าคุณศึกษาดีแล้ว ลงมือทำได้เลยค่ะ ในส่วนเรื่องความรัก ถ้าเป็นสาวโสดหนุ่มโสดจะเจอคนรักคนถูกใจที่อายุมากกว่า หรือผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักนะจ๊ะ แต่ในกรณีที่กำลังมีปัญหากับคนรักอยู่ มันจะค่อยๆดีขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์ผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนใครที่แอบรักแอบชอบใครอยู่เพียงเดินหน้าจีบอย่างจริงจังเปิดเผยให้เขารู้ว่าเรามีใจ ไม่ใช่เก็บเงียบทุกอย่างจะดีขึ้น วันพฤหัสบดีได้ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบ ในสัปดาห์นี้แก้วขอแนะนำให้คนเกิดวันพฤหัสสงบปากสงบคำอย่าเถียงใครเยอะ เพราะว่าถ้าเถียงไปแล้วคุณจะมีโอกาสเหนื่อยเครียดกังวลค่อนข้างเยอะมากกว่าเป็นผลดีนะคะ แล้วถ้ามองในเรื่องของการเงิน มีเกณฑ์จะโดนเขาเรียกมีรายจ่ายแบบที่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้โผล่ขึ้นมาทำให้คุณกังวลและคุณเครียดคุณค่อยๆแก้ไขเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น ในเรื่องความรักเนื่องจากเรามีปัญหาเรื่องการเงินเนาะส่งผลให้เรื่องความรักเหี่ยวเฉาไม่สดใสรื่นเริงต้องแก้ด้วยอารมณ์ตัวเอง อย่าเอาเรื่องงานหรือเรื่องเงินไปลงกับคนรักนะคะ ไม่อย่างนั้นความรักของคุณพังแน่นอนค่ะ วันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่ท้าวทศรถหรือพระโสรส การทำงานของคุณถ้าเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจอยู่ในเกณฑ์เรื่อยๆมาเรียงๆ happy แต่ถ้าอาชีพอื่นๆที่แก้วไม่ได้กล่าวมานี้อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีถึง 70% แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะดีมากกว่านี้ไหมอยู่ที่ตัวคุณอย่าขี้เกียจเพราะไพ่ใบนี้มันสะท้อนถึงความเรื่อยๆเฉยๆถ้าคุณขี้เกียจปุ๊บมันจะไม่โดดเด่นมากในเรื่องการใช้จ่ายการเงินช่วงนี้ดีนะคะมีเกณฑ์ที่อยู่ๆลูกหนี้ที่ห่างหายไปนานเอาเงินมาใช้คืนก็ถือว่าเลิศนะคะและถ้ามองในเรื่องของความรัก อาจจะมีโมเมนต์หวานชื่นเซอร์ไพรส์ดีๆเกิดขึ้นก็ happy แล้วค่ะนะอันนี้บอกไว้เลยถือว่า happy มาดูวันเสาร์ค่ะวันเสาร์ได้ไพ่พระกฤษณะนะคะในช่วงการทำงานอยู่ๆรู้สึกอยากรักอิสระไม่ชอบให้ใครมาบงการไม่ให้ใครมาสั่งคุณสามารถทำได้นะถ้าคุณรับผิดชอบตัวเองทำงานของคุณให้เสร็จแต่โดยเร็วจะไม่มีใครมาวุ่นวายกับคุณแล้วคุณก็จะใช้ชีวิตได้ happy ขึ้นถ้าจะโยกย้ายงานในสัปดาห์นี้ไม่ควรค่ะรอไปก่อนในเรื่องการเงินจะมีเกณฑ์หมดเงินไปกับเพื่อนฝูงคนรอบตัวนะคะเยอะไม่ได้หมดกับตัวเองเลยนะหมดกับคนอื่นฉะนั้นก็วางแผนดีๆส่วนเรื่องความรักระวังจะมีคนแอบรักแอบชอบอยู่เป็นคนใกล้ตัวที่คุณไม่เคยคิดว่าเขาสนใจคุณก็ลองเปิดใจดูรอบๆตัวนะคะอาจจะได้ความรักที่ดีมาก็ได้ค่ะส่วนวันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่พระรามแผงสอนมีโอกาสจะทำงานอะไรใหม่ๆเยอะอยู่ๆในช่วงกลางสัปดาห์จะมีคนมาทาบทามให้โยกย้ายงานถ้าใจอยากไปให้ say yes แต่ถ้าไม่อยากไปไม่ต้องไปพูดนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะตื้อจนคุณรำคาญในเรื่องการเงินมีเกณฑ์ใช้เงินเกินตัวระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเอาไว้ให้ดีจะได้ไม่เกิดปัญหาและถ้ามองในเรื่องของความรักแอบรักแอบเล็งใครอยู่ช่วงนี้ไม่ต้องไปพูดกับเขานะคะเขามีโอกาสเมินเพราะว่าคุณเองก็ชอบหลายคนคุณยังไม่มีความชัดเจนกับใครฉะนั้นต้องชัดเจนกับตัวเองให้ได้ก่อนแล้วทุกอย่างจะดีค่ะอย่าลืมนะคะจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก้วและทีมงานด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ